รีวิวหนัง Speak No Evil เงียบซ่อนตาย เป็นหนังสยองขวัญที่เล่นกับจิตใจผู้ชมได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยพล็อตเรื่องที่เริ่มต้นจากความสัมพันธ์อันอบอุ่น ระหว่างครอบครัวสองครอบครัวที่เพิ่งรู้จักกัน แต่ค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นความหวาดกลัวและความตึงเครียด ที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ข้อดี ความน่ากลัวที่ค่อยๆ ก่อตัว หนังไม่เน้นฉากสยองขวัญที่เห็นได้ชัด แต่สร้างความน่ากลัวผ่านบรรยากาศที่อึดอัด ความไม่สบายใจและพฤติกรรมแปลกๆ ของตัวละครทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในความหวาดกลัว การแสดงที่ยอดเยี่ยม นักแสดงทุกคนถ่ายทอดบทบาทได้อย่างน่าเชื่อถือ บทสรุปที่น่าตกใจ จุดจบของเรื่องทำให้น่าประหลาดใจและคาดไม่ถึงทำให้ผู้ชมต้องกลับมาคิดทบทวนถึงสิ่งที่ได้ดู ข้อเสียหนังอาจจะช้าสำหรับบางคน เนื่องจากหนังเน้นสร้างบรรยากาศทำให้จังหวะของหนังอาจจะช้า และไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นมากนักในช่วงแรก คะแนน 8 เต็ม 10 สรุป Speak No Evil เป็นหนังสยองขวัญที่น่าสนใจ และแตกต่างจากหนังสยองขวัญทั่วไป หนังเรื่องนี้จะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและกังวลตลอดทั้งเรื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คุณต้องคิดถึงความหมายของความเป็นมิตร และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หากคุณชอบหนังสยองขวัญที่เล่นกับจิตใจ และต้องการประสบการณ์การดูหนังที่แปลกใหม่ หนังเรื่องนี้คือคำตอบ ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ